สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการตั้งค่าเครื่องรับเหรียญโมเดล 626 นะครับ หรือจะเป็น โมเดลของ 616 ก็ได้นะครับ ลักษณะการตั้งค่าเหมือนกันนะครับ ถ้าจะเจอทางด้านหน้าของช่องรับเหรียญก็จะมีหน้ากาก แล้วแต่จะเป็นสีเงินและสีดำนะครับ จากตัวอย่างเราจะใช้เป็นรุ่นสีดำนะครับ เป็น 626 อันดับแรกเราก็ทำการป้อนแหล่งจ่ายไฟฟ้าให้กับ ตัวอุปกรณ์เครื่องรับเหรียญนะครับ โดยสีแดงจะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง 12 โวลต์ DC นะครับ สัญญาณสีขาวก็คือสัญญาณ ส่งออกสัญญาณพันหรือ ค่าเหรียญออกไปนะครับ สีดำก็คือกล่าวนะครับตอนนี้เราต้องการแค่แดงกับดำเพื่อที่จะป้อนไฟให้แก่เครื่องรับเหรียญโมเดล 626 นะครับ การตั้งค่านะครับ ก็จะมีทั้งปุ่มซ้ายมือนะครับ ปุ่ม Add ปุ่มขวามือปุ่ม Minus นะครับ ปุ่มด้านบนคือปุ่ม Set เบื้องต้นนะครับให้เราทำการกดปุ่ม Add และปุ่ม Minus พร้อมกัน 1 ครั้ง จะขึ้นตัว A นะครับ ให้เรากดปุ่ม Set ด้านบน ให้เป็นตัว E นะครับ แล้วก็ กดปุ่ม Add ให้เป็นเลข 4 นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการตั้งค่าเหรียญ4 ชนิดเหรียญก็คือเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาท เมื่อเป็นเลข 4 เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มเซตด้านบน จะขึ้น H1 นะครับ ตัวนี้ H1 พร้อมกับไฟสถานะ ตั้งค่าเหรียญตำแหน่งที่ 1 นะครับ ให้เรากดปุ่ม Add จำนวน 20 ครั้งให้ขึ้นเลข 20 นะครับ กดไปเรื่อยๆ กด 1 ครั้งก็จะขึ้น 1 ครั้ง ถ้ากดปุ่ม minus ก็จะเป็นการลดค่านะครับ กดปุ่ม Add ให้เป็น 20 คือเราจะทำการทดลองเหรียญตัวอย่างจำนวน 20 เหรียญนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเซตด้านบน 1 ครั้ง จะขึ้น P1 P1 หมายความว่าส่งพันออกไปที่สายสัญญาณสีขาวตัวนี้ จำนวน พันที่เราต้องการ โดยที่ลำดับที่ 1 ก็คือมูลค่าเหรียญ1 บาท เราจะส่ง 1,000 นะครับ กดปุ่ม Add 1 ครั้งให้เป็นเลข 1 ตรงนี้เป็นเลข 1 แล้วให้กดปุ่ม Set 1 ครั้ง จะขึ้น F1 ให้เรากดปุ่ม Add ให้ไป F เป็นค่าเลข 15 นะครับ เลขตัวนี้หมายความว่าเป็นความสามารถในการรับเหรียญนะครับ ในการอ่านค่าเหรียญนะครับ ค่า 15 ก็คือค่ากลางๆจากค่า 30 นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเซตด้านบน จะขึ้น H2 พร้อมกับไฟสถานะเลื่อนมาที่ตำแหน่งที่ 2 ก็คือเหรียญที่ 2 นะครับ ให้เรากดปุ่ม Add ให้เป็น 20 นะครับ ก็คือรองรับเหรียญตัวอย่างจำนวน 20 เหรียญ เสร็จแล้วกดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่ง จะขึ้น P2 ก็คือจำนวนพันที่เราต้องการส่งออกในค่าเหรียญที่ 2 ก็คือในที่นี้เราจะส่งค่าเหรียญ2 บาทก็คือกดปุ่ม Add ให้เป็นเลข 2 นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเซตด้านบน จะขึ้น F2 ให้เราตั้งค่าไปที่ 15 เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเซต จะขึ้น H3 นะครับพร้อมกับเลื่อนมาที่ตำแหน่ง หลักที่ 3 ของมูลค่าเหรียญนะครับ ตัวนี้ให้เป็น 20 เสร็จแล้วกดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่งจะขึ้น P3 นะครับ P3 ก็คือลำดับที่ 3 จะเป็น ค่าพันที่เราต้องการส่งออกก็คือ 5,000 ก็คือเหรียญ5 บาทนะครับ กดปุ่มเซตไปที่เลข 5 แล้ว เซตอีกครั้งหนึ่งจะขึ้น F3 ให้เรากดไปที่ 15 นะครับ กดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่ง H4 ก็พร้อมกับหลักที่ 4 นะครับ ไฟถูกเลื่อนสถานะมาหลักที่ 4 ก็คือเหรียญ10 บาท ให้เรากดปุ่ม Add ให้เป็นเลข 20 เหรียญนะครับ ก็คือ 20 เหรียญตัวอย่าง แต่แล้วกดปุ่มเซต ขึ้น P4 ก็คือพันที่เราส่งออกหลักที่ 4 ก็คือ จำนวน 10 พันก็คือ เหรียญ10 บาทนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มเซต F ก็คือกดให้เป็น 15 เหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่ง ค่าก็จะถูกตั้งค่าบันทึกลงไปให้เป็นเลข0นะครับลำดับต่อไปเราจะทำการทดสอบเหรียญ นะครับ โดยการกดปุ่ม เซตด้านบน1ครั้งจะขึ้นเป็นตัว A กดอีก1ครั้ง จะขึ้นเป็น A1 นะครับ ก็คือรองรับในการตั้งค่าเหรียญคือหยอดเหรียญเข้าไปในช่องรับเหรียญจำนวน 20 เหรียญก็จะเป็นที่ A1 ตำแหน่ง เมื่อครบ 20 เหรียญแล้วก็จะถูกเปลี่ยนเป็น A2 พร้อมกับเลื่อนมาไฟมาที่ลำดับที่ 2 นะครับ ก็หยอดเหรียญลงไป 20 เหรียญ เมื่อครบ 20 เหรียญ ตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น A3 พร้อมกับไฟสถานะถูกเลื่อนมาตำแหน่งที่ 3 ให้หยอดเหรียญลงไป 20 เหรียญ ก็จะถูก เลื่อนมาที่ A4 ก็คือลำดับที่ 4 นะครับ หยอดลงไป 20 เหรียญ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการตั้งค่ารับเหรียญให้มีความจำลงไปใน memory นะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตการ หยอดเหรียญนะครับ ตั้งแต่เหรียญ1 บาทครับ ให้เราทำการเหรียญทุกชนิดเหรียญนะครับ เหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาท แต่ละชนิดเหรียญให้ทำการคละรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 ทั้งเหรียญเก่าเหรียญใหม่เหรียญหนาเหรียญบางนะครับ คละกันให้เรียบร้อยนะครับจำนวน ชนิดละ 20 เหรียญนะครับ เพื่อรองรับการตั้งค่า แล้วเราจะทำการเริ่มหยอดที่ A1 ก็คือเหรียญ1 บาท A2 ก็คือเหรียญ2 บาท A3 คือเหรียญ5 บาท แล้วก็ A4 เหรียญ10 บาทนะครับ จะเริ่มหยอดเหรียญที่เหรียญ1 บาทนะครับ ตอนนี้เป็น A1 อยู่นะครับ พร้อมกับไฟสถานะลำดับที่ 1 ตอนนี้เราเตรียมเหรียญ1 บาทจำนวน 20 เหรียญนะครับ หยอดลงไป จะสังเกตตรงนี้จะเป็น 1 เหรียญแล้วนะครับ เราหยอดให้ครบ 20 เหรียญ ตัวเลขก็จะทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปตามจำนวนเหรียญที่เราหยอดลงไป ให้เราหยอดให้ครบจำนวน 20 เหรียญที่ตำแหน่ง A1 เราควรคละเหรียญให้เรียบร้อยนะครับ เหรียญ5เหรียญ1 บาท รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 ทุกชนิดเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท ทั้งเหรียญหนาเหรียญบางนะครับ อันนี้ครบ 20 เหรียญแล้วก็จะถูกเลื่อนลำดับไปที่ A2 ไฟสถานะที่ตำแหน่งที่ 2 ก็คือเหรียญ2 บาท เราจะทำการนำเหรียญ2 บาทมา บันทึกค่าลงไปนะครับ เหรียญ2 บาทจำนวน 20 เหรียญรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 เหรียญหนาเหรียญบางนะครับ แล้วก็ หยอดลงไป ก็จะนับเหมือนเดิมนะครับ ให้ครบจำนวน 20 เหรียญ สังเกตไฟสถานะจะถูกเลื่อนไปที่ A3 คือดวงที่ 3 นะครับ เมื่อครบจำนวน 20 เหรียญของเหรียญ2 บาท ต่อไป A3 ก็คือเหรียญ5 บาทนะครับ จำนวน 20 เหรียญรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 คละกัน ทั้งเหรียญหนาเหรียญบางนะครับ หยอดลงไปเหมือนเดิมจำนวน 20 เหรียญครับ มาครบจำนวน 20 เหรียญ ก็จะถูกเลื่อนมาตำแหน่งที่ A4 ก็คือไฟดวงที่ 4 คือเหรียญ10 บาท เราก็ทำการหยอดเหรียญ10 บาท จำนวน 20 เหรียญรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 คละกันเรียบร้อยทั้งเหรียญหนาเหรียญบางนะครับ ก็หยอดลงไปจำนวน 20 เหรียญเหมือนเดิมครับ ที่เราต้องการ ให้รองรับทุกชนิดเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 ก็เพราะว่า บางครั้งลูกค้ามาหยอดที่ตู้ ของเรานะครับ ก็อาจจะมีทั้งเหรียญรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 ทั้งหนาทั้งบางนะครับ ก็สามารถรองรับได้ถ้าในช่วงที่เรากำลังทำการบันทึกค่าอย่างนี้ครับ มันก็สามารถจดจำค่าเข้าไปใน Memory ได้ครบถ้วน เมื่อสมบูรณ์แล้วนะครับ ไฟสถานะตรงนี้ก็จะดับไปพร้อมกับโชว์ตัวเลข0นี่คือพร้อมใช้งาน เมื่อเราใช้งานจริง เราก็ใส่เข้าไปในเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญตู้น้ำหยอดเหรียญตู้ล้างรถหยอดเหรียญหรือเครื่องหยอดเหรียญอื่นๆ ที่รองรับ multicoin นะครับ ก็คือตัวนี้รองรับทุกชนิดเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท เป็นโมเดลของ 626 การตั้งค่าลักษณะนี้นะครับ สามารถใช้กับเครื่องรับเหรียญโมเดล 616 ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ส่วนใหญ่จะใช้หน้ากากที่เป็นสีเงินนะครับ สามารถตั้งค่าได้โดยใช้วิธีการเดียวกันนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ